พี่ชายคนนี้ติดอยู่ในบ่อจระเข้ เขาพยายามโยนเศษเนื้อเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของจระเข้หิวโหยพวกนั้น แต่เขาก็รู้ว่าอาหารแค่นี้ไม่สามารถทำให้จระเข้ทั้งบ่อหยุดการโจมตีได้ ไม่นานจระเข้ก็เข้ามาหาเขา เมื่อเตรียมตัวจะเป็นอาหาร เขาก็หันไปเห็นเรือที่ผูกไว้ เขาจึงดึงแขนเสื้อขึ้น และโชว์นาฬิกาให้จระเข้ดู จากนั้นหมุนหน้าปัดเล็กน้อย เรือเหล็กที่จอดอยู่ริมบ่อก็ค่อยๆเลื่อนออกมาช้าๆ แต่ที่ท้ายเรือดันมีโซ่ผูกอยู่ ชายหนุ่มที่รอกรี๊ดอยู่ก็หุบยิ้มทันที เป็นรอยยิ้มที่หายไป เพราะจระเข้ขึ้นมาข้างบนแล้ว เขาโยนชิ้นเนื้อที่เหลืออยู่ออกไป แต่การกระทำบ้าๆนี้ดึงดูดจระเข้เข้ามามากขึ้น ในตอนที่เขาหมดหวัง เขาก็หันไปเห็นท่านอนของจระเข้ เขาสังเกตว่าพวกมันนอนเรียงตัวกันเป็นแถว พี่ชายเลยปิ๊งไอเดียทันที เขาถอยหลังสองสามก้าวแล้วออกวิ่งเต็มฝีเท้า เขาวิ่งเหยียบหลังจระเข้และสามารถเข้าฝั่งได้ เรื่องนี้ต้องขอบคุณวิชาตัวเบาจากครูบา เพราะวิชานี้เขาเลยรอดมาได้